คุณผู้ชมครับคิดว่าชาละวันพญาจระเข้ยักษ์ใหญ่ในเวอร์ชั่นนี้เนี่ยเขาจึงงาบใครลงไปอยู่ในถ้ำใต้น้ำกับเขาระหว่างตะเภาทองผู้เป็นพี่สาวหรือตะเภาแก้วผู้เป็นน้องสาวเอามาแสดงความเห็นแลกเปลี่ยนคุยกันใต้คลิปนะครับตำนานเล่าเรื่องเมืองพิจิตรการสู้กันของไกรทองผู้ชายที่เขาอาสามาปราบชาละวันพญาจระเข้ยักษ์ใหญ่ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับค่ายสามเศียรก็บรรจงสร้างออกมาจากการที่ดูตอนแรกรู้สึกว่ากลมกล่อมแล้วก็แบบสนุกสนาน enjoy แบบการดูจริงๆเลยอ่ะคุณผู้ชมล่ะรู้สึกยังไงบ้างครับซึ่งถ้านับดูนะครับในจักรวาลสามเศียรเนี่ย ไกรทองในเวอร์ชั่นเดิมเนี่ยก็คือพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะช่วงปลายปีมาจนถึงสองพันห้าร้อยสามสิบแปดประมาณยี่สิบสี่ตอนเองอะ มาจนถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในชื่อใหม่ลูกผู้ชายชื่อไกรทองห่างกันเนี่ยยี่สิบแปดปีเลยนะ นินว่าสมกับการรอคอยแล้วจริงๆละครเรื่องนี้เนี่ยก็มี plan มีการบวงสรวงว่าจะทำตั้งแต่ประมาณสักปีห้าแปดเนอะนี่ห่างมาก็สักประมาณกี่ปีละห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า อู้ประมาณแปดปีในที่สุดเราก็ได้ดูกันแล้วอะอ่ะเรากลับมาก่อนนะครับอย่างที่ดินตั้งประเด็นเอาไว้เนื่องจากว่าในเวอร์ชันนี้ก็มีความแตกต่างจุดแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือการสลับตำแหน่งพี่น้องความคุ้นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านการดูใดๆก็ตามสำหรับไกรทองนะครับตัวของตะเภาแก้วจะเป็นพี่สาวตะเภาทองจะเป็นน้องสาวแล้วก็ชาละวันเนี่ยก็จะงาบตะเภาทองลงไปใต้น้ำนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าพอมาเป็นลูกผู้ชายชื่อไกรทองเนี่ย คุณผู้ชมคิดว่า ชาละวันจะเลือกใคร นะครับตะเภาทองเป็นพี่สาวนะในเวอร์ชันนี้ตะเภาแก้วเป็นน้องสาวส่วนตัวดินนะถ้าดูจากเฉพาะตอนแรกนะครับดิน ดูจากความประทับใจหลังจากที่ชาละวันเขาขึ้นมาเที่ยวเล่นบนเมืองมนุษย์เนี่ย ดูเขาประทับใจในตัวของตะเภาทองมากๆเลยมันเหมือนแบบปิ๊งปิ๊งมันส่งมาจากแบบทางสายตาเลยอะ อารมณ์แบบรักแรกพบอย่างนั้นเลยอะตัวของตะเภาทองก็ดูจะประทับใจในตัวชาละวันเช่นเดียวกันนี่ก็เลยคิดว่า ชาละวันในเวอร์ชันนี้ จะเลือกงาบ ตะเภาทองลงไปอยู่ใต้น้ำตะเภาทองผู้เป็นพี่สาวอ่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะคิดว่าชาละวันจะงาบไข่ลงไปอยู่ใต้น้ำครับ เราจะติดตามละครเรื่องลูกผู้ชายชื่อไกรทองไปด้วยกันนะครับดินชวนดูสดทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา แปดโมงถึง เก้าโมงทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ครับจากการดูตอนแรกอย่างที่บอกครับรู้สึกว่ากลมกล่อม เป็น ละครที่ถูกนำกลับมาทำใหม่แน่นอนครับไม่มีทางที่จะเหมือนเดิมเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นคนที่เคยดูแล้วอย่างดินเนี่ยเคยดูแล้วนะครับในเวอร์ชันก่อนก็จะไม่มีอะไรให้แบบตื่นเต้นให้ลุ้นให้อะไรแล้วด้วยยุคสมัยด้วยเทคโนโลยีด้วยหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนไปดินว่าการนำกลับมาทำใหม่ก็มีการตีความใหม่ในบางจุดนะครับให้มีความสมบูรณ์การเล่าเรื่องใดๆต่างๆเนี่ยนะครับดินว่าจากการดูอ่ะมันมันกลมกล่อมลงตัวไม่มากไป ไม่น้อยไป ได้กลิ่นอายของความเป็นแบบละครพื้นบ้านแบบเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะเนี่ยเป็นละครพื้นบ้านแบบ เนื้อแท้เลยรู้สึกแบบสนุกสนานมากกับตอนแรกนะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมรู้สึกยังไงกันบ้างและชวนทุกคนนะครับร่วมกันต้อนรับนะครับสองนางเอกเดี๋ยวโอกาสหน้าพูดถึงคนอื่นนะเอาคลิปนี้ก็จะเป็นสองนางเอกน้องใหม่ของจักรวาลสามเศียรนะครับตะเภาทองหรือว่าน้องเบลนะครับน้องอีเซ่อิซาเบลโคปิเต้แล้วก็ตะเภาแก้วนะครับน้องโดนัทปิ่นปินัทนิธิสกุลไพศาลครับสองคนนี้ก็จะมี character ที่ที่ต่างกันชัดมากๆเลยตะเภาทองก็เป็นพี่สาวที่ดูอ่อนหวานอ่อนโยนสุภาพเรียบร้อยส่วนตะเภาแก้วนี่ก็จะเป็น น้องที่ดูห้าวๆแก่นๆนะครับไม่ยอมคนแล้วก็ห่วงพี่สาวมากๆเลยทั้งทั้งสองคนนะครับก็ถ่ายทอดตัวละครทั้งตะเภาทองแล้วก็ตะเภาแก้วออกมาได้ดีน่าสนใจน่าติดตามนะสองคนนี้จับตาดูให้ดีนับจากนี้แล้วก็ในภาพรวมของเรื่องราวทั้งหมดนินว่าน่าสนใจว่าจะมีการเล่าจะมีการนำเสนอยังไงในแง่มุมต่างๆอ่ะคุณผู้ชมเกาะติดไปกับดินอยากพูดแต่ว่ามันไม่น่าจะจบในคลิปเดียวนะเราจะมาพบกันบ่อยๆในช่วงเย็นๆก็แล้วกันติดตามไปกับดินได้นะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆที่ YouTube และ TikTok ช่อง พชรปพนนะครับคุณผู้ชมและอย่าลืมนะครับชวนตื่นมาดูสดนะครับนี่เปิดตัวมาแรงนะเรตติ้งนี่ประมาณเท่าไหร่ สามจุดห้า นะ ดูสดนะครับทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา แปดโมงถึง เก้าโมงทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า กับละครลูกผู้ชายชื่อไกรทองดูย้อนหลังนะครับทุกตอนเลยนะทาง YouTube ช่องสามเศียร แต่ตอนใหม่ของแต่ละสัปดาห์จะมีการลงในวันพุธและวันพฤหัสบดีคือถ้าเกิดใครไม่ตื่นมาดูสดก็ต้องคือคือด้วยเหตุใดๆอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องรอดูในวันพุธและวันพฤหัสบดีนะครับซึ่งก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เรื่องเจ้าหญิงพิกุลทองแล้วเอาล่ะติดตามไปด้วยกันนะครับนี่เป็นการเริ่มต้นเดือนใหม่ด้วยนะครับเดือนกันยายนก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีของผู้ชมทุกคนมีความสุขตลอดทั้งเดือนเลยนะครับพบกันครั้งหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ